นี่เป็นอย่างนี้เนาะ ฉะนั้นในวิถีนี้จึงมีเงื่อนไขว่าเกิดในกามภูมิก็ต้องกลุ่มพวกเรานี่แหละ กลุ่มพวกเรานี่แหละก็คืออบายภูมิสี่มนุษย์หนึ่งสวรรค์หกชั้นเนี่ย ฉะนั้นอตีตภวังภวังจรณะโคปเฉทะเนี่ยที่เป็นอติมหันตารมณ์ไอ้ที่ที่เป็นวิถีมุตตจิตเนี่ย ที่เป็นกามภวังค์สิบเนี่ยเขาก็รับอารมณ์ของเขาแต่ละภวังค์นั้นๆ ที่เรียกว่ากรรมะอารมณ์กรรมนิมิตหรือคตินิมิต อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อรับมาจากภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์อันนี้ก็ย้ำย้ำแล้วย้ำอีกกระบวนการความคิดตรงนี้ เหตุผลก็เพราะต้องเข้าใจทันทีว่าวิถีมุตตจิตเนี่ย หรือวิถีที่ที่พ้นจากความเป็นวิถีจิตเนี่ยเขาก็มีอารมณ์ประจำภพประจำชาติของเขา อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะเข้าไปรู้แต่เรารู้ได้โดยการจำเนาะ การจำอย่างนี้คือพวกเราตอนนี้เรามาศึกษาทางด้านของสุตตะ ถ้าในคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสุตตะมยปัญญาแต่บางคนได้แค่สุตตะแต่ไม่ได้ปัญญานะ ได้แค่จำจำด้วยความโลภะก็จำได้โทสะก็จำได้โมหะก็จำได้ บางคนศึกษาด้วยจิตที่เป็นโลภะโทสะโมหะได้สุตตะไหม ได้แต่ไม่ได้สุตตมยปัญญาถ้าถ้าเป็นสุตตมยปัญญาต้องเป็นการจำที่ในมหากุศล ญาณสัมปยุตเป็นต้นเนี่ยมองออกไหม ฉะนั้นถ้าการศึกษาธรรมะของพวกเราถ้าปรารถนาเป็นสุตตมยปัญญาก็ต้องเป็นศึกษาด้วยกุศลจิต ต้องยังปราโมทย์ปีติสุขสมนัตเป็นต้นให้เกิดขึ้นจากการศึกษาพระธรรมมีศรัทธามีความเพียรเป็นต้นว่าไป ในการฟังพระสัทธรรมนั้น เมื่อเราฟังอย่างนี้เราจำได้ด้วยตัวกุศลสัญญาตัวกุศลสัญญาก็จะเป็น ปัจจัยเกื้อหนุนต่อการที่จะเป็น เป็นปัจจัยแก่อะไร กุศลสัญญาเป็นเหตุใกล้ของสติเนาะ ตัวสติที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วอย่าแปลกใจว่าทำไมคนบางคนคิดกุศลได้เร็วมาก บางคนนะที่เจริญสติมาดีเวลาระลึกถึงกุศลเนี่ยกุศลจะเกิดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็คล่องแคล่วว่องไวมากนี่แปลว่ากำลังสติก็ดีอันนี้ที่เราศึกษาธรรมะวัตถุประสงค์คือตรงนี้แหละ พระเจ้าจึงบอกว่าเวลาจะแสดงธรรมพระเจ้าจะบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเนี่ย การจงฟังจงใส่ใจให้ดีนะเป็นอานัต เป็นคำบอกกล่าวเป็นคำเหมือนวิงวอนบอกว่าจงฟังเป็นคำสั่งเลยนะเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีก็คือจงตั้งโยนิโสมนสิการะให้เกิดขึ้นเพื่อจะทำกุศลจิตเกิดขึ้นสติจะได้เกิดปัญญาจะได้เกิดความเพียรที่สร้างสรรค์จะได้เกิด อย่างนี้จะได้กุศลสัญญาและสุตตะตรงนี้เป็นสุตตมยปัญญา แล้วฟังแล้วได้ปัญญาได้ความรู้ความเข้าใจในขณะที่ฟังด้วย สมมติเราได้ตรงนี้แล้ว ฉะนั้นเราจำอตีตภวังภวังคจรณะภวังคุปเฉทะจำปัญจทวารวชนะจักขุญญาณสมติชนะสันติรณะโวทพนะชวนะตถารมณะเนี่ยการที่เราจำแบบนี้ การจำได้ด้วยปัญญาที่เป็นสุตตมยปัญญามีรู้เข้าใจด้วยปัญญาที่เป็นสุตตมยปัญญาอย่างเนี้ยแปลว่าปัญญาระดับนี้เราได้แล้ว ทีนี้ฟังความเข้าใจต่อไปก็คือว่าเราไม่สามารถจะกำหนดอตีตภวังค์ภวังคจรณะโคปเฉทะได้ทั้งหมดเพราะมันเกิดมากมายเหลือเกิน แต่พึงรู้ว่าภวังค์จะเป็นประมาณแบบนี้ แม้ปัญจทวารชนะเกิดในกระแสชีวิตคนคนหนึ่งเยอะไหม เยอะมากในวันหนึ่งไม่รู้กี่ล้านขณะ ล้านครั้ง จักขุวิญญาณก็ดีสัมปติชนะสันติรณะหรือชาวนะตถารมนะก็ดีเนี่ยในกระแสชีวิตของคนคนหนึ่งในวันหนึ่งหนึ่งเกิดนับไม่ได้ตามไม่ทัน แต่การที่เรามารู้กิจของจิตเหล่านี้จนสามารถจำได้แล้วมันจะเป็นประโยชน์ มันจะเป็นประโยชน์ดังที่ได้กล่าวไว้แล้วว่าน้ำที่ตกจากหน้าผาเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์แก่คนที่สามารถไปเอาน้ำในหน้าผามากินมาดื่ม หรือน้ำที่ไหลลงในคลองอย่างมากมายเนี่ย เราไม่สามารถจะกำหนดเม็ดของน้ำนั้นได้ แต่เราสามารถที่จะเอาน้ำนั้นมาทำประโยชน์ในการกินดื่มหรืออาบเป็นต้นได้แม้ฉันใด กระแสความคิดของหมู่สัตว์ทั้งหลายมากมายนักพระเจ้าไม่ต้องการให้เรารู้ทั้งหมด แต่ต้องการให้เรารู้ประมาณของการทำกิจของเขา เช่นภวังคกิจต้องรู้ จุติกิจต้องรู้ปฏิสนธิกิจต้องรู้อวัชนกิจ จักทัศนกิจสวนกิจสัมปติชนกิจสันติรณกิจโวทัพนกิจชวนกิจเนี่ยพอเราไปรู้จิตตนิยามการทำกิจของเขาอย่างนี้แล้วเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการที่เราได้สุตตะตรงนี้แล้ว ต่อไปเป็นปัจจัยแก่จินตามยปัญญาก็คือโยนิโสมนสิการที่เป็นปัจจัยแก่การตรึกการใคร่ครวญพิจารณาจนเกิดความเข้าใจถ่องแท้ทั้งสองระดับ นี่ระดับทิฏฐินะระดับจินตามยปัญญายังไม่ระดับปัญญาที่เป็นญาณทัศนะ แต่วันใดวันหนึ่งเมื่อเราท่านทั้งหลาย เข้าใจระดับสุตตะจินตะเนี่ยจนจนคล่องแคล่วชำนาญแล้ว ปัญญาในระดับสุตตะและจินตะที่เป็นโยนิมีโยนิโสมนสิการเป็นปัจจัยเนี่ยจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนแก่ปัญญาระดับญาณทัศนะ ก็จะสามารถกำหนดที่อตีตภวังภวังจรณะโคปเฉทะเอามาเป็นลมของวิปัสสนาญาณเป็นต้นได้สามารถกำหนดหมายปัญจทวารชนะขึ้นมาเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณเป็นต้นได้ สัมปติสัมปติหรือตัวทัศนกิจเป็นต้นจนถึงสัมปติชนะสันติรณะโวทัพนะชวนะแต่ละขณะ ตรงนั้นแหละเราจะได้ประโยชน์ถือตรงนี้ พอมองเห็นนี่ยัง ฉะนั้นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับวิปัสสนาญาณของบุคคลที่ดังที่ได้กล่าวว่า พูดไปรอบนี่รอบที่สองว่า ถ้าไม่รู้จักอตีตภวังภวังคจรณะโคปเฉทะไม่รู้จักปัญจทวารชนะจากกุญญาเป็นต้นจะพ้นทุกข์ได้ไหม
ไม่รู้จักขันธ์ห้าตามความเป็นจริง
ก็คือจริงๆหลักการเดียวก็คือการไม่รู้จักขันธ์ห้าตามความเป็นจริงเท่านั้นถ้าพูดงี้เดี๋ยวก็กระเทือนคนเยอะ มันจะไปกระเทือนกันมันจะไปเหมือนพูดไปทิ่มแทงเขาที่จริงไม่ได้ทิ่มแทงหรอก คุณจะรู้อย่างไงก็ได้แต่ก็ให้รู้จักขันธ์ห้า ขันธ์ห้าในขณะเห็นคุณต้องรู้ ขันธ์ห้าในขณะได้ยินต้องรู้ขันธ์ห้าในขณะรู้กลิ่นขันธ์ห้าในขณะลิ้มรสขันธ์ห้าในขณะถูกต้องขันธ์ห้าในขณะที่คิดและรับอารมณ์ไต่สวนอารมณ์คุณต้องรู้ต้องรู้ความจริงของขันธ์ห้านั่นเอง คุณจะศึกษาพระสูตรมาศึกษาพระวินัยมาศึกษาพระวิธรรมมาถ้าคุณไม่รู้ก็เจ๊ง เพราะมันคือความจริงของชีวิตแต่ต้องรู้จัก แต่จะไปรู้ต้องรู้ทันทั้งหมดไหมไม่ใช่แต่คุณต้องรู้จัก กระแสของขันธ์ห้าตามความเป็นจริงหลักการมีแค่นี้พอเรารู้อย่างนี้แล้วเราจะได้ว่าจริงๆไม่ใช่รู้เยอะ แต่รู้เพียงพอประมาณต่อการที่จะถ่ายถอนกิเลส อาเชิญนะ